อืม
หนุ่มฝั่งไทยสิมาหานี่ใส่เข้ามาอยู่
มาโลด
มาโลด
โดย
อ้าว บ่ว่าบ่อยากฮู้บ่ว่าให้มาโลดเพราะว่า สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หักแพงเบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ย เนาะซึ่งว่ามื้อนี้เราก็อยู่ที่บ้านนะ อ่าโนนสว่างพี่น้องเอ้ยเนาะโนนสว่างเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต หรือว่าเซโนเฮานี่แหละเนาะอันนี้ก็คือ อ่าเฮือนน้องแดงว่าซั่นซะ เนาะ น้องแดงเป็นผู้หญิงที่ว่า กำพร้า กำพร้าแม่เนาะก็แม่นอยู่นำแม่นะว่าซั่นเนาะเพราะว่าน้องเราก็ฮู้ว่าแม่แท้ๆของน้องนี่เสียว่าซั่นซะแม่น้ากับพ่อนี่เราก็บอกเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาหาน้องๆหาน้องแดงอีกเทื่อหนึ่งว่าซั่นซะพอดีว่า อ่ามีทางอัน ผู้ใหญ่เนาะ อ่า หรือว่าหนุ่มทางฝั่งไทยพู้นแหละว่าซั่นซะเนาะเพิ่นให้การช่วยเหลือน้องเข้ามา อ่าเป็นจำนวนเงินก็ บ่น้อยแล้วก็บ่หลายได้พี่น้องโดยสบายดีน้องแดง
เฮ้ย
ไปทางใดนี่ ไปเก็บหยัง เก็บไฟบ่
โดย
ใช้เบิ่งหาไฟเจ้าน่ะ ไต่แนวใดอันน่ะ เปิดดู อ๋อกลางคืนแล้วเปิดแนวนี้บ่
โดย
อืม ฝนตกน้องก็เลยฟ้าวเก็บมาซั่น เอาปิดไว้ก่อนน้องแดง อยู่เฮือนผู้เดียวอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้มาอยู่มุมเก่ามุมเดิมพี่น้องเอ้ย เนาะ เพิ่มเติมคือน้องอยู่ผู้เดียว ไผสิเฮ็ดหยังอันนี้สิไถนาล่ะบ่
ยัง
ไผแปลงนี่
พ่อ
พ่อไปไส
พ่อเป็นชาวบ้าน
พ่อเข้าบ้าน
โดย
อ๋อเข้าไปยังบ้านน่ะ
ไปผูกแขน
ผูกแขนผูกแขนไผน้อ ผูกแขนคนเอาผัวเมียนี่บ่
โดย
โดย อ่าพอดีมี หนุ่มฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยฝากเงินมาให้น้องแดง มีหนุ่มฝั่งไทยเพิ่นนั่น อ่าสนใจน้องแดงอยู่น้องแดงสิว่าจังใด หึ มีหนุ่มฝั่งไทยสนใจน้องแดงน้องแดงสิว่าจังใด
สิว่าจั่งใด
<laughs> เนาะ น้องแดงบ่อยากรู้จักเขาบ่ บ่อยากรู้ติ เอาถ้าเกิดว่ามีคนมามักน้องแดงนี่สิมักเขาอยู่บ่นี่
มัก
มักคือกันบ่
โดย
เอาเอาแหละเด้อบาดนี้หนุ่มไทย คันมามักน้องแดงก็สิมักคือกันเจ้าเอ้ยขนาดบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาได้นี่เนาะ
โดย
อยากเบิ่งบ่ฮู้เพิ่นอ้ายสิเอาให้เบิ่ง
อืม
เอ้า พาว่าบ่อยากเบิ่งบาดนี้
อืม
หนุ่มฝั่งไทยสิมาหานี่ใส่เข้ามาอยู่
มาโลด
มาโลด
โดย
อ้าว บ่ว่าบ่อยากฮู้บ่ว่าให้มาโลดพาว่า จักสิว่าแนวใด เอองัวมันสิมากินน้ำบ่น่ะ
โดย
งัวน้องแดงบ่ บ่แม่น
โดย
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
บ่มีของกิน
อ่า ผัดกะเพราน้องกินบ่ กินเป็นบ่ บ่เป็นเนาะ
โดย
ก็คือเอาง่ายๆซะ แบบว่ากินข้าวเจ้าบ่เป็นเนาะ กินข้าวเจ้าก็หุงบ่เป็น เป็นเพอเป็นก๋วยเตี๋ยวได้สิกินบ่
กิน
กินเนาะ เออเบิ่ง
มื้อใดก็เพิ่นมานะ
ๆฮะ
มื้อใดก็เพิ่นมา
มื้อใดเพิ่นมา
โดย
น้องแดงสิให้มามื้อใดซะ หึ
จักแหละ
น้องแดงสิให้เพิ่นมาหามื้อใด
มื้อใดก็ได้
มื้อใดก็ได้
โดย
โอ้คือน้องแดงอนุญาตเนาะ โอ้เพิ่นอนุญาตนะซั่น น้องแดงว่ามามื้อใดก็ได้เด้อ หนุ่ม อ่าผู้บ่าวฝั่งไทย น้องแดงเปิดไฟขาวให้เลย หยังอันนี้ผัก ผักสิมากินกับเผอ เอาเพอไปให้น้องก่อน เพอกะ เพอน้ำตกเนาะ อ่ะน้องแดง
ใจเด้อ
สองถุง ผักอันนี้ เป็นเพอน้ำตก โอ้บ่ได้กินข้าวกับหยังว่าซั่น แม่ก็บ่อยู่บ่
โดย
ไผสิเผาถ่านน่ะนะไผสิพุมสุมถ่านเฮ็ดหยังอะ
แม่
แม่บ่
โดย
ได้จักสอบแล้วถ่าน
มักได้สองศอก
อ๋อก็ได้สองสอบ ก็สบายไปอีกเนาะบ่ได้
โดย
หาพื้นดังถ่านเอาเพราะว่าช่วงฝนมันก็ อ่ายากแหน่จักหน้อย ส่วนว่าหนุ่มไทยเฮาสิว่าจั่งใดก็ อ่าแล้วแต่เพิ่นสิพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อืม บาดนี้ก็ที่แรกว่าสิซื้อ อ่าเป็นหมากมงหมากไม้หั้นแหละเข้ามาให้น้อง แต่ที่นี่ล่ะ อันน่ะ ตลาดเขาบ่ได้เปิดพี่น้องเอ้ย ตลาดแลงเซโนนี่บ่ได้เปิด ก็เลยบ่ทันได้มีร้านขายหมากมงหมากไม้ ก็เลยได้แต่เพอเข้ามาให้น้อง น้องแดงรู้จักเงินบ่นี่
อือ
บ่ฮู้บ่
โดย
สิเอาเงินไว้ให้น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ะน้องแดงอ่ะ
ขอบคุณเด้อ
ว่าจังไดนะ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
โดย
ขอบคุณค่าของดูฮะ
ขอบคุณค่ะ
เออว่าเป็นอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่าคนไทยเด้ก็ต้องเว้าขอบคุณค่ากับเพิ่นอ้ออะไรแดดส่องง่ายละบาดนี่ คือว่าบ่มีแดดตรงใดนี่ ย้ายมุมย้ายมุมพี่หันมาพี่ก่อนบาดนี่ โอ้เด็กน้อยเขาว่าสิไปโรงเรียน
โดย
เขาก็เลยมาเบิ่งกัน อ้ายมาสัมภาษณ์น้องแดงบ่
โดย
เออแดดก็บ่ แดดก็บ่ย้านเนาะ
โดย
โอ้ แดดก็บ่ย้านพี่น้องมันยืนเบิ่ง <laughs> แดดแดดก็บ่พอกันย้านกันหยัง เอาเลย ขาตั้งกล้องก็อยากล้มบาดนี่ อืม บ่อนอยู่บ่อนเซาน้องก็ อ่ากรณีเคสน้องแดงเขาก็ แบบว่าเขามานำเสนอหลายเทื่ออะไรแหละพี่น้องเอ้ย เนาะก็มีการช่วยเหลือเข้ามาอยู่ อ่า ว่าบ่น้อยบ่หลายก็ อ่าทั้งอาจารย์สุแก้วเพิ่นก็ช่วยเหลืออ้าวช่วยเหลือเข้ามาอยู่ทั้งนั้น เอ่อผ่านทั้งสองเฮานี่แหละเนาะ แล้วก็เป็นจำนวนเงินนะก็เคยเข้ามาให้น้องในตอนนั้นก็ล้านเจ็ดนั่นแหละ แล้วก็เสื้อผ้านำเนาะ ว่าบ่มีการช่วยเหลือก็ มีอยู่เจ้าหนึ่งนั่นแหละอันนี้ก็สิเป็นเจ้าที่สอง อันนี้ก็น่าสิเป็นผู้บ่าวเพราะว่าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเกิดความเมตตาน้องแดงว่าซั่นซะ เพิ่นอยากให้มาทาบทามเบิ่ง น้องแดงสิว่าจั่งใด หั้นนะ บางทีก็เอาถ้าเกิดว่ามีคนมามักน้องแดงนี่สิมักเขาอยู่บ่นี่
มัก
มักคือกันบ่
โดย
เอาเอาแหละเด้อบาดนี้หนุ่มไทย คันมามักน้องแดงก็สิมักคือกันเจ้าเอ้ยขนาดบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาได้นี่เนาะ
โดย
อยากเบิ่งบ่ฮู้เพิ่นอ้ายสิเอาให้เบิ่ง
อือ
เอ้า ไปว่าบ่อยากเบิ่งบาดนี้ คือว่าสิมักซะ ยังบ่เห็นหน้าเขาบ่สิว่าว่าว่าสิมัก บัดสิเอารูปเขาให้เบิ่งบ่ว่าฮึบ่ว่า อืมจักสิว่าแนวใดบัดนี้ กลายมาแต่ละเทื่อก็ สิเห็นน้องอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดดอก
พ่อก็เข้าบ้าน แม่ก็เข้าบ้าน
แต่ละมื้อนี่พ่อกับแม่นี่ต้องได้เข้าบ้านบ่
บางเทื่อเพิ่นอยู่ บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้อยู่
โอ้ ก็คือว่าแหละคันอยู่มันก็บ่มีบ่อนอยู่เนาะ
โดย
มันบ่มีฮ้อนห่มพี่น้องเอ้ยบ่มีฮ้อนบ่อนสินั่งยงนั่งเย็น ต้นไม้ต้นตอกก็บ่มีคันว่าสิอยู่นั่นนี่พอดีอึดอัดกัน
โดย
คันลูกสิอยู่เทิงพ่อมาอยู่ลุ่มนั่นนี่บางทีมันฮ้อนมันหยังโอ้ยบ่มันบ่เป็นบ่อนอยู่นะบ่เป็นอันอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
พอได้แต่นอนซื่อๆแนนี่นะอ่ะตรงนั้นคือเปิดพางแหละน้องแดงนะ
เปิดแล้วเรานอนในนี้
มันฮ้อนบ่หรือว่าจังใด
โดย
น้องแดงนอนอยู่ลุ่มหรือนอนอยู่เทิงพุ่น
นอนอยู่เทิง
อ๋อโดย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 โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะผู้ใดที่ว่าอ่าเข้ามาเบิ่งมาชมกันเนาะถ้าเกิดว่าอ่าเพิ่นเกิดความเอ็นดูเมตตาเนาะน้องแดงว่าซั่นซะอยากช่วยเหลือน้องแดงเนาะเพราะว่าตอนนี้น้ำน้องก็มีแล้วน้ำใช้นะก็เหลือแต่ว่าห้องน้ำห้องในนั่นแหละเป็นแม่ย่าแม่ยิงว่าซั่นซะกลางค่ำกลางคืนหรือว่า ยามใดก็ตามว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยมันก็สิบ่สะดวกสบายหั้นแหละในการใช้ชีวิตของน้องเนาะน้องแดงได้ว่าสะดวกอยู่บ่
ก็สะดวกอยู่
เวลาอ่าไปเข้าห้องน้ำเด้ไปเข้าอยู่ไสนี่
ไปเข้าอยู่อยู่ป่า
อยู่ป่า
โดย
อ๋อไปเข้าอยู่ป่าว่าซั่นกลางคืนก็ไปเข้าอยู่ป่าบ่
โดย
เจ้าบ่ย้านติ
บ่แม่เผาพาไป
<laughs> แม่พ่อพาไปว่าซั่นอืมน้องหยังเกาะอันนี้ชื่อหยังเกาะหามโตน่ะแหลมอ๋อเอื้อยโตไปไสเลยฮะเมื่อบ้านบ้านไสอ๋อเมื่อแต่เฮิงแล้วบ่เอื้อยหมอนี่ที่ว่าเป็นใบ้หั้นแหละเนาะเว้าบ่ได้หั้นแหละเมื่อบ้านแล้วว่าซั่นพ่อกับแม่ก็เมื่อบ่หำแม่เด้ซะแม่เมื่ออ๋อพอดีมาอยู่เป็นหมู่เอื้อยแดงเอื้อยแดงซำพ้อจังบ่มีหมู่เนาะเพราะว่าคนน่ะเมื่อบ้านแหละ
โดย
อ่านางอิหยังเกาะนางแพ้วบ่
โดย
เมื่อบ้านแล้วมันน้องแดงก็เลยบ่มีหมู่ตามนั้นพี่น้องเอ้ยเราก็สิได้จบคลิปไปส่ำนี้เนาะขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นเมตตาน้องแดงว่าซั่นซะอ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นคิดสงสารบ่หรือว่าเพิ่นคิดอ่ามีใจให้น้องแดงบ่หรือจั่งใดก็บ่ฮู้คือกันแต่สำหรับน้องแดงก็ว่าอยากมาก็มาน้องแดงก็มามื้อใดก็ได้ว่าซั่นน้องแดงยังถามว่าเพิ่นสิมามื้อใดเนาะว่าซั่นน้องแดงว่า <laughs> มามื้อใดก็ได้ว่าสิเอารูปให้เบิ่งเพราะว่าบ่เพราะว่าบ่ให้บ่อยากเบิ่งจักสิว่าแนวใด โอเคน้องแดงอ่าขอบบุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นดูน้องแดง
ก็บ่เป็นบ่เป็น
เป็นบ่ บ่เป็นบ่
โดย
อ่านมมือขึ้นเด้ออ้ายสิพาเว้าขอบบุญขอบคุณเด้อ
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
อ้ายใหญ่ใจดี
ใหญ่ใจดี
อ้ายใหญ่ใจดี
อ้ายใหญ่ใจดี
ที่ฝากอ่าเงินมาซื้อเฟอให้น้องกิน
อยากซื้อเฟอให้น้องกิน
อ่าสิฝากซื้อเฟอให้น้องกินว่าซั่นเนาะ
ซื้อผักซื้อเฟอให้น้องกิน
โดยแล้วก็ฝากเงินมาให้น้องนำ
โดย
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย อยู่ดีมีแรงเด้
คันว่าอยากมาเบิ่งน้องมาน้องก็มาเด้ออ้ายเด้อว่าสิ
อ
<laughs> เอาบ่ <laughs> น้องแดงเขินพี่น้องเอ้ยโอเคโอเคพี่น้องเอ้ยไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นแหละอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วสบายดีน้องแดงสบายดี
สบายดี
โดยโดยโดย